หลักโลหิตบทที่34 ทัณฑ์อันอำมหิต ผู้โทวยานกล่าวอย่างเฉยชา ใหญ่ไม่ทดสอบดูโง่เสียงกระชากเสียงว่า สหายคิดหาที่ตายก็ไม่ใช่เสน่หาในขณะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าเรารู้สึกรำคาญในการมีชีวิตสืบไป กับมีชะตากล้าแข็งจนไม่อาจตกตายได้ อย่างนั้นวันนี้เจ้าแสหาถูกที่แล้ว นั่นก็ประเสริฐแต่ราศีของเราข่มคนโง่เสียงยกมือโบกวูบ หนึ่งในสี่นักบูจุดม่วงรั้งกระบี่ขึ้นทิ่มแทงใส่ในบัดดล ผู้ทวงยานยกมือโบกวูบนักบูผู้นั้นพันสิวกายอย่างหนาวเหน็บกระบี่ในมือขณะห่างจากทรวงอกฝ่ายตรงข้าม3 นิ้วพันหยุดยั้งชะงักผู้ทวงยานก็ตบฟาดลงอย่างรวดเร็ว โอ้ยในเสียงแผดร้องนักบูผู้นั้นศีรษะถูกกระแทกแหลกละเอียดล้มฟุบลงกับพื้นโลหิตสีแดงฉานและมันสมองสีขาวเยิ้มไหลทะลักโง่เสียงสื่อกายไปกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ท่านใช้พิษผู้ทวยานกล่าวว่า เราบอกว่าราศีข่มคน ยามกล่าววาจาฝ่ามือขวารังขึ้นอีกตั้งหึงเอี้ยร้องโพ่งว่า อย่าได้ฆ่ามันผู้ทวยานเลือกตาขึ้นกล่าวว่า หมายความว่าอะไรตั้งหึงเอี้ยขบคิดแล้วกล่าว ระหว่างข้าพเจ้ากับมันยังมีเรื่องส่วนตัวสะสางไม่เสร็จสิ้น ผู้โทยานถอยกายไปด้านหลังไม่ได้ลงมือจริงๆโง่เสียงคอมเมนต์มองตังหึงเอี้ยกล่าวว่า ในต่ำใต้ไม่มีที่เจ้ายืนหยัดทรงกายเจ้าหนีไม่รอดหรอกตังหึงเอี้ยขบกรามกรอดกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่คิดหนีจะกลับไปมอบตัวตามคำมั่นสัญญาประเสริฐมากพวกเราพบกันใหม่ในเทือกเขาจบคำโบกมือวูบเกียงจื่อห่วมโอบอุ้มซากศพสหายร่วมสำนักขึ้นผู้คนทั้งสี่ดีดปราจากไปตังหึงเอี้ยคมใจกล่าวกับผู้ทวงยาน ขอบพระคุณท่านที่ยื่นมือช่วยเหลือผู้ทวงยานชี้มือไปยังเสียงโกหงกล่าวว่า นางเป็นใครเป็นสหายผู้หนึ่งคนในนาครบุริมสหายถูกแล้วเสี่ยวเฮียบ ท่านเข้าใจกระจ่างแก่ใจลาก่อนวาจาขาดคำขยับวูบหายลับไป เสียงโกหงเพื่อระงับขวัญอันแตกตื่นได้กล่าวว่าพวกท่านรู้จักมักคุ้นกัน เพิ่งพบหน้าสองครา วาจาของมันก่อนจากหมายความว่าอะไร นี่ภายหลังค่อยอธิบายหงม่วยท่านรีบไปเถอะอย่าได้ผิดนะกับเตียที่ชุยเสียงโกหงขบริปากกล่าวว่า พวกเราเมื่อใดจึงจะได้พบกันอีกตั้งเฮงเอี้ยรอบสลดหดหู่ใจได้พบกันอีกนั่นนับว่าเลือนลางยิ่งแต่ตนเองหากไม่กลับไปมอบตัวพระสุธาแม้ไพศาลกลับไม่มีที่ให้ทรงกายอย่าว่าแต่เทวทูตเกี้ยวศูนย์ได้รับประกันให้กับตนเองไม่กลับไปก็ไม่ได้ดังนั้นกล่าวเสียงนุ่มนวล หงม่วยหากมีโอกาสข้าพเจ้าจะวกกลับมาหาท่าน เอี้ยกอ ข้าพเจ้า ท่านไปเถอะ นางขายมีวาจาจะกล่าวแต่แล้วก็ก้ำกืนไว้คำท่านไปเถอะแฝงความระทดหดหู่อย่างยิ่งยวด ตั้งหึงเอี้ยหาใช่ไม่ทราบแต่ตนสามารถกล่าวกระไรวาจาปลอบประโลมก็หาประโยชน์ไม่ได้ผู้ใดสามารถคาดคะเนอนาคตการดังนั้นเพียงฝืนแย้มยิ้มไปเสียงโกหงกล่าวอย่างลำบากยากเย็น ข้าพเจ้า ไปแล้ว จบคำสาวเท้าอย่างแช่มช้าปริห้าหกวาอดเหลียวหน้ามองมาไม่ได้จากนั้นจึงสึกถึงริมดงขึ้นม้าควบขับจากไปตั้งหึงเอี้ยจับจ้องมองจนเงาคนและม้าหายลับสาบสูญจึงพึมพำขึ้น เราต้องได้พบกันอีก นี่เป็นสำเนียงจากดวงใจและเป็นความมุ่งมั่นปรารถนาของตน แต่สภาพความจริงจะเป็นอย่างไรก็มิอาจทราบได้แล้วตั้งหึงเอี้ยพันฉุกคิดถึงวาจาก่อนจากไปของผู้โทมยานที่ว่า ท่านเข้าใจกระจ่างแก่ใจ แน่นอนตนเข้าใจเป็นอย่างดี ไมตรีที่แปะอุงเฮียงทอดมาไม่ทราบจะสะสางอย่างไรหากฝ่ายตรงข้ามระแวงสงสัยในเสียงโกหงผลสุดท้ายจะเลวร้ายสุดอย่างคาดบุคคลเช่นแปะอุงเฮียงนางสามารถลงมือโดยไม่คำนึงถึงเรื่องราวใดๆขบคิดถึงตอนนี้ต้องเสียกายด้วยความหนาวเหน็บ ตังเฮงเอี้ยต้องเร่งรุดกับสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ภายในวันพรุ่งนี้การเวลานับว่าชุลหุกยิ่ง ได้แต่สลัดความคิดหนีไปจากภวังค์เร่งรุดเดินทางอย่างรวดเร็ว การไปครานี้เฉกเช่นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ แต่ตังหึงเอี้ยไม่อาจไม่กลับไป ตนต้องเผชิญหน้ากับความจริงเพื่อหาหนทางขี้คายไม่อาจถูกไล่ล่าไปชั่วชีวิตตังหึงเอี้ยยังจดจำหนทางเข้าออกเทือกเขาได้ ดังนั้นประมาณยามสามมาถึงหมู่บ้านชาวนาหลังนั้น นี่เป็นที่ซึ่งหยุดยั้งพักผ่อนของฝ่ายสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ตังหึงเอี้ยได้รับการต้อนรับตามปกติหลังจากรับประทานอิ่มหนำก็เดินทางสืบไปทั้งเป็นยามราตรี ยามเที่ยงวันที่สองมาถึงป่าหุบเขาที่ตั้งสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์ตั้งเหิงเอี้ยบ่งบอกรหัสลับไปจากนั้นก็สู่หุบเขาจิตใจเริ่มหวั่นไหวไม่สงบ ที่แท้จะเป็นเพศภัยหรือวาสนาจะพิสูจน์ได้ในบัดดล ใกล้ถึงก้นหุบเขาตั้งเหิงเอี้ยพันพบว่าทำเลผิดแผกไปและเห็นขุนเขารายล้อมรอบข้างยอดเขากึ่งกลางค่อนข้างต่ำสำนักใหญ่อยู่บนยอดเขากึ่งกลางนั่นเองตั้งเหิงเอี้ยตอนแรกที่มาอยู่ในสภาพเฉลยภายดังทุ่มเทเวลาทั้งมวลอยู่กับห้องฝึกปือฝีมือตอนจากไปก็ฉุกละหุก ดังนั้นนับเป็นครั้งแรกที่สังเกตพบทำเล ยอดเขาสี่ลูกรอบข้างกับเรียงรายเป็นรูปดอกเหมยตั้งเหิงเอี้ยพันสถานใจอย่างรุนแรงตอนนึกได้แล้วเมื่อปีก่อนโมอสูรมารชั่วช่วงชิงสมบัติวิเศษเยียองค์กงก่อนตายกำนันรองเท้าให้ในรองเท้ามีแพรเหลืองผืนหนึ่งภาพวาดบนผืนแพรเป็นเช่นนี้เองหรือว่าที่นี้เป็นฐานที่ซ่อนสมบัติตั้งเหิงเอี้ยชะงักเท้าลงหวนนึกทบทวนวลีสี่ประโยคเทพล้ำฟ้าเฮี้ยงกี่จื้อขึ้นมา แววอัศนีให้รุดหน้าพบมัจฉาให้หยุดยั้งสายสามขวาสี่รุดสู่วังมังกร คำนวณจากคำมัจฉาและวังมังกร สมควรมีน้ำอยู่แต่ที่นี้เป็นความในใดกัน เรี่ยวเอี้ยท่านกลับมาแล้วตั้งเหิงเอี้ยตื่นจากภวังค์ความคิดสหายสนิทอ้วงอันได้ยืนหยัดอยู่เบื้องหน้าสีหน้าแปรเปลี่ยนจนสุดจะทนดูอ้วงเฮีย อ้วงอันปลายตาบอกใบตั้งเหิงเอี้ยทราบว่าในความมืดยังมีคนรีบเปลี่ยนสรรพนามว่า อ้วงอัน ท่านทำหน้าที่เฝ้าเวร มิผิดตั้งเหิงเอี้ยทราบสาเหตุที่สีหน้าอ้วงอันแปรเปลี่ยนไปมันตำหนิที่ตนไม่มาควรกลับมาสู่กับดักตนพบกันในนาครบุริมมันก็ตักเตือนให้ตนเตลิดหนีไปแต่มันไม่เลยทราบถึงความคับแค้นของตน อ้วงอันกล่าวขึ้นว่าตามข้าพเจ้ามาตั้งเหิงเอี้ยพบพาจิตใจที่เต้นระทึกติดตามอ้วงอันขึ้นสู่ยอดเขาตลอดลายทางไม่ว่าผู้ใดก็ไม่เอ่ยปาก มีนานให้หลังมาถึงนอกเขตกำแพงสำนักอ้วงอันกล่าวอย่างเข้มช้า เซี่ยวเอี้ยท่านทมกสำนักมีคำสั่งท่านพอกลับมาให้รุดสู่เกงเตย ตำหนักตรงทันทันที ตังเหอเอี้ยส่งเสียงดังอ้อบังเกิดความหนาวเย็นจะเยียบแผ่ซ่านไปทั่วสัมพังกายให้รุดสู่ตำหนักลงทันย่อมต้องรับการสอบสวนแต่ในเมื่อกลับมาทุกสรรพสิ่งล้วนฝากไว้กับวาสนาเท่านั้นภายใต้การนำของอ้วงอันตังเหิงเอี้ยสาวเท้าผ่านเข้าประตูใหญ่ของสำนักไป ยามเหยียดดูแคนขุนแขนมาดหลายสายตาที่มีแผกแตกต่างกันสาดพุ่งใส่ตังเหิงเอี้ยตลอดเวลาตังเหิงเอี้ยก็ไม่สะต่ำก้าวปราดอย่างเร่งร้อนผ่านตึกรามหลายชั้นครั้นแล้วมาถึงหน้าประตูตำหนักลงทันอ้วงอันร้องระดังไป นักบูชุดม่วงเซี่ยวเอี้ยลุดมามอบตัว ปรากฏนักบูเฝ้าตำหนักสองคนถลันปาดออกมายืนหยัดอยู่สองฝ้าข้างของตังหึงเอี้ย อ้วงอันจึงล่าถอยไป หนึ่งในสองนักบูเฝ้าตำหนักกล่าวคนหนึ่งท่านไปน้อมเรียนหัวหน้าตำหนัก นักบูนั้นพุ่งกายจากไปไม่นานให้หลังก็กลับมาถึงข้างกายตังหึงเอี้ยเมื่อลงทันที่ไหลคุมแพรแดง8คนทยอยกันเข้าสู่ตำหนักได้ยินในตำหนักแว่วเสียงมาล่อดัง3ครั้งซุ้มเสียงหนึ่งดังว่าเปิดตำหนักโชคครู่ให้ดังก็ส่งเสียงร้องอีกว่าควบคุมศิษย์ทรยศเซี่ยวเอี้ยเข้าสู่ตำหนัก ตังหึงเอี้ยใจหายวูบลมหายใจกระชั้นถี่เร็วขึ้นนักบูเฝ้าตำหนักทั้งสองตวาดเบาเข้าไปภายใต้การคร่ากลุ่มของนักบูทั้งสองตังหึงเอี้ยสาวเท้าเข้าตำหนักไป พอเงยหน้าขึ้นและเห็นหัวหน้าตำหนักลงทันเฮงเทียนห้วยนั่งตั้งงานบนโต๊ะลงทันสีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาจนผู้คนต้องฐานด้วยความหวั่นไหว ตังหึงเอี้ยคมใจสืบเท้าไป3ก้าวกล่าวอย่างนอบน้อม ศิษย์รอลงอาญาเซี่ยวเอี้ยน้อมพบท่านหัวหน้าตำหนัก เฮงเทียนห้วยแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่าเซี่ยวเอี้ยเจ้ายังคิดบายเบียงอันใดอีกตังหึงเอี้ยสงบอารมณ์อันพุ่งพ่านกล่าวว่า ศิษย์ไม่กล้ามีความคิดทรยศเหตุการณ์ที่แล้วมาล้วนเกิดจากการเข้าใจผิด เฮงเทียนห้วยกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด ผู้ใดเข้าใจผิดเจ้า ผู้ร่วมสำนักที่ส่งข่าวมาไม่ทันสืบสาวสภาพความจริงก็รายงานมาว่าศิษย์ทรยศต่อสำนัก ตอนนั้นไฉนไม่กลับสำนัก มาแสดงความบริสุทธิ์ใจทันที ทั้งนี้เพราะเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนไม่อาจรุดกลับมาได้ ความนี้จะอนุโลมแก่เจ้า สำหรับเรื่องเมื่อวานเจ้าต่อสู้กับหัวหน้าขบวนโง่เสียงจะอธิบายอย่างไร ตังหึงเอี้ยหน้าผากมีหยาดเหงื่อไหลซึมนี่นับว่ายากจะตอบได้ หัวหน้าตำหนักลงทันเฮงเถียนห้วยตบโต๊ะอย่างหนักหน่วงตวาดว่าตอบมาตังหึงเอี้ยสถานเฮือกหนึ่งขบกรามกล่าวว่า ศิษย์ขอเน้นย้ำว่าได้รับอนุญาตจากท่านประมุขสำนักให้กับสำนักมามอบตัวภายใน5 วัน แต่หัวหน้าแซ่โง่ต้องการคร่ากลุ่มดาวนีที่มีส่วนเกี่ยวข้องมาด้วย ศิษย์ยามร้อนรุ่มจึงก้าวร้าวร่วงเกิน ดาวดีนั้นเป็นใคร สหายของศิษย์และดาวนีนั้นรู้จักนามสำนักเราได้อย่างไร ตังเหิงเอี้ยสถานอีกครา กล่าวเสียงหนัก ศิษย์ไม่ได้เพ่งพายความลับไม่ทราบนางรู้ได้อย่างไร นี่เป็นคำบ่ายเบี่ยงแก้ตัว ศิษย์น้อมเรียนตามความสัตย์ เชื่อเธอไม่ได้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับผู้ทวงยานเล่า ฝ่ายตรงข้ามปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันศิษย์ไม่รู้จักมักขุนมันมาก่อนเฮงเทียนห้วยกระชากเสียงว่าแล้วไหลหากไม่รู้จักมักขุนมันจะไหนฝืนกฎระเบียบข้อห้ามของวงนักเลงช่วยเหลือเจ้า ขอท่านหัวหน้าตำหนักพิจารณาโดยปราดเปรื่องศิษย์หากโป้ปดย่อมไม่กล้ากลับมามอบตัวเฮ้อ อาศัยลวดลายนี้ยังตบตาเราไม่ได้ประการแรกเจ้าสำนึกว่าไม่มีทางรอดได้พระสุธาแม้ไพศาลแต่ไม่มีที่ให้เจ้าทรงกายประการที่สองเจ้าคิดอาศัยการมอบตัวไฟหาความกรุณาจากท่านประมุขสำนัก แต่เจ้าคำนวณผิดพลาดแล้วกฎระเบียบตาไว้หนักแน่นมิมีแปรเปลี่ยนกับกายคำสาบานที่เจ้ากล่าวไว้ตอนสังกัดสำนักจะสลายต่อเมื่อเจ้าตายไป ตังเหิงเอี้ยทั้งสำนึกเสียใจทั้งขุ่นแค้นดูท่าแม้จะอธิบายอย่างไรก็หาประโยชน์ไม่ได้ ต้องถูกตาหน้าเป็นศิษย์ทรยศหากทราบเช่นนี้แต่แรกยายต้องแสดงความห้าวหาญเปี่ยมบริสุทธิ์ใจหวนกลับมารนหาที่ตาย แต่สายไปเสียแล้วทุกสรรพสิ่งล้วนจบสิ้นแล้วความรักความแค้นบุญคุณอาฆาตล้วนยุติไปในลักษณะนี้ เฮงเทียนห้วยกล่าวเสียงเย็นเยียบ เจ้ายังมีวาจาใดจะกล่าวตั้งเหิงเอี้ยเปิกตาแทบฉีกขาดกล่าวว่า คำบอกของศิษย์เมื่อมิได้รับความเชื่อถือก็ไม่มีใดสมควรกล่าวอีกเฮงเทียนห้วยตอบโต๊ะดังชาติใหญ่กล่าวว่า ทวงถามพลังฝีมือของมันกลับคืนตั้งเหิงเอี้ยแตกตื่นจนขวัญหนีดีฝ่อแต่ด้วยสัญชาตญาณของการรักชีวิตตั้งเหิงเอี้ยไม่คำนึงถึงเรื่องราวใดขยับกายวูบหนึ่งในขณะเดียวกันนักบูเฝ้าตำหนักที่คร่ากลุ่มตังหึงเอี้ยอยู่ซ้ายขวาทั้งสองพากันพุ่งดัชนีออกจีสกัดใส่จุดสำคัญบนล่างตังหึงเอี้ยหกแห่งในเสียงครางหนักๆตังหึงเอี้ยรู้สึกว่าพลังฝีมือแตกซ่านสลายลางทรายงนเงินแทบล้มลงกระบี่ที่สะพายติดตัวก็ถูกปลดไปตังหึงเอี้ยหน้าบิดเบี้ยวเกรี้ยวกราดพันตะเบงเสียงหัวเราะฮาฮาย่างคุมข้าง เฮงเทียนห้วยตวาดว่า เจ้าหัวเราะอะไร เราหัวเราะตัวเองที่ตาบอดลงพัดสู่เส้นทางอธรรม หากทราบเสียแต่แรกยินยอมถูกฆ่าทิ้งตั้งแต่ปีก่อนหยุดปาก จะประหารฆ่าฟันอย่างไรก็เชิญตามสะดวกเฮงเทียนห้วยตวาดอย่างเดือดดาลคร่ากุมไปเวียงลงสู่สระละลายกระดูกตั้งหึงเอี้ยแผดร้องสุดเสียงอ้าปากกระอักโลหิตออกมากองโตทันใดนั้นหลังม่านตำหนักแววซูมเสียงหนึ่งดังว่า ท่านประมุขสำนักมาถึง หัวหน้าตำหนักลงทันเฮงเทียนห้วยผุดลุกขึ้นยืนสำรวมอยู่ด้านข้างนักบูตำหนักโลนก้มศีรษะน้อมกายลงเทวทูตเกี้ยวอสูรปรากฏกายขึ้นก่อนยืนหยัดอยู่ข้างโต๊ะครั้นแล้วสตรีคลุมหน้าด้วยแพรดำนางหนึ่งปรากฏขึ้นดุจภูตพรายทรุดนั่งลงอย่างที่นั่งหลังโต๊ะตั้งเหิงเอี้ยจิตใจสับสนนักบูที่ควบคุมตัวตั้งเหิงเอี้ยกระชากหลังจนตั้งเหิงเอี้ยต้องคุกเข่าลงกับพื้น ประมุขสำนักเอ่ยปากอย่างแช่มช้า หัวหน้าตำหนักแซ่เหงจัดการอย่างไรไปแล้ว เหงเทียนห้วยน้อมกายกล่าวว่าตามกฎสมควรเวียงสู่สะละลายกระดูก มันมีคำอุทธรณ์หรือไม่ บริวารเห็นเป็นวาจาโป้ปดเชื่อถือไม่ได้ประมุขสำนักเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว เสี่ยวเอี้ยเจ้ามีวาจาจะกล่าวหรือไม่ตั้งหึงเอี้ยแผดเสียงร้องว่าศิษย์ถูกปรับปรำ ความผิดถูกสอบสวนกระจ่างชัดฉะไหนยังบอกว่าเป็นการปักปำศิษย์กับสำนักมาตามกำหนดคิดไม่ถึงว่าจะไร้ประโยชน์เจ้าไม่ยอมรับคำตัดสินลงโทษตั้งเหิงเอี้ยตอนนี้ไม่นำพาปารมเรื่องใดทั้งสิ้นร้องว่าไม่ยอมรับ เรื่องทรยศต่อสำนักนับว่าปักปำเจ้าแล้วเรื่องเพ่งพายความลับสำนักเราต่อเรานี้นั้นเล่า ยังคงเป็นการปักปำ หัวหน้าขบวนแซ่โง่ใส่ไขป้ายผิดเจ้า หาไม่ได้แต่ศิษย์ไม่ได้เพ่งพายออกไปจริงๆวาจานี้ผู้ใดยินยอมเชื่อถือ อย่างนั้นศิษย์ไม่มีวาจาจะกล่าวเทวทูตเกี้ยวศูนย์น้อมกายลงกล่าวว่า ท่านประมุขสำนักในความเห็นบริวารมันอาจบางทีถูกปักปำ ท่านต้องการให้อภัยโทษมัน บริวารไม่กล้ากล่าวเช่นนั้น ท่านเห็นว่าสมควรจะสางอย่างไร รอสืบเสาะสภาพความจริงตั้งเหิงเอี้ยพามาเกิดความหวังรอดชีวิตอย่างเลือนลาง ประมุขสำนักเบือนหน้าไปกล่าวว่า หัวหน้าตำหนักแซ่เหงมีความเห็นอย่างไร เหงเทียนห้วยกล่าวอย่างนอบน้อมขอท่านประมุขพิจารณาชี้ขาด ท่านได้ทวงถามพลังฝีมือมันกลับคืนแล้ว ถูกแล้วบริวารปฏิบัติไปตามกฎระเบียบประมุขสำนักเงียบงันไปบรรยากาศในตำหนักอัดอั้นจนแทบแตกระเบิดตั้งเหิงเอี้ยสมองเวิงว่างเปล่าความเป็นกับความตายขึ้นอยู่กับวาจาประมุขสำนักเพียงคนเดียวคนเมื่อถึงยามอับจนสิ้นหนทางกับความตายรู้สึกจางเบาบางตอนนี้ตั้งเหิงเอี้ยเป็นเช่นนั้นเอง